สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะ พี่ๆขาเป็น EP ที่ 79 นะคะ วันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้าน หลากหลายรายการมาแบ่งปันพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะ จะเปิดอยู่ที่รายการละ 250 รวมส่งจัดส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆขามีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะ เบอร์โทรเป็น 093 270 1982 ID Line ก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็น 093 270 1982 นะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้นะคะพี่ๆ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ น้องขออนุญาตเริ่มรายการที่ 1 ให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะพี่ๆขาน้องขออนุญาตซูมนิดนึงนะคะ จะได้รับชมกันไปแบบชัดๆนะคะพี่ๆ รายการที่1นะคะจะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ เป็นพระเนื้อผงอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะคะพี่ๆ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่1รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่2นะคะ จะเป็นเหรียญที่ระลึกหลวงปู่แพ้วเปาวโลนะคะ เป็นเหรียญทองแดงนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้เป็นเหรียญรุ่นพิเศษนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่2รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่3นะคะพี่ๆขา จะเป็นพระผงสุพรรณนะคะพี่ๆด้านในก็จะเป็นงานถักลวดนะคะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะคะพี่ๆขาถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดกันยังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่3รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่4นะคะ จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีพิมพ์กนกข้างนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ๆขาใต้ฐานตรงนี้ฝังตะกรุดไป1ดอกนะคะพี่ๆอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆขาได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่4รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่5นะคะ จะเป็นรายการนี้เลยค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดเหรียญเปื่อยๆแบบนี้นะคะพี่เป็นพ.ศ. 2478นะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่5รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่6จะเป็นสร้อยข้อมือตะกรุดปลาตะเพียนของหลวงพ่อจงนะคะพี่ๆขาลองรับชมกันดูนะ สนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะคะ สามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามากันได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่6นะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่7รายการที่7จะเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินนะคะพี่ๆขานี่นะคะเนื้อสวยๆนวลๆเงาๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่7นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่8 รายการที่ 8 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ เป็นพ.ศ. 2484 นะคะพี่ๆเป็นเหรียญทองแดงนะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่ 8 นะคะ รายการต่อไปกันเลยนะคะเป็นรายการที่ 9 นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระหูยานกุลพบุรีนะคะอยู่ในงานเลี่ยมข้างๆไปให้แบบนี้นะคะเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 9 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 10 นะคะจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่ๆขา รายการนี้เป็นรายการที่ 10 นะคะพี่ๆรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 11 รายการที่ 11 จะเป็นพระล่วงหลังลางปืนนะคะพี่ๆขา เป็นเนื้อโลหะนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 11 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 12 นะคะจะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆขาเป็นพระเนื้อผงพิมพ์ใหญ่นะคะนี่นะคะสวยๆกันเลยนะคะพี่ๆค่ะน้องฝากพี่ๆ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆของช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 12 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 13 นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นบ่วงพญานาคนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะน้องเปิดอยู่ที่รายการละ 250จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินทั่วไทยนะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่ 13 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 14 รายการที่ 14 นะคะพี่ๆขาจะเป็นเครื่องรางสิงห์หลวงพ่อเดิมนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้สวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆขาได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 14 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 15 นะคะพี่ๆขาจะเป็นพญาครุฑนะคะพี่ๆเป็นเนื้อเปียกทองนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 15 นะคะพี่ๆขารายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 16 จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีพิมพ์กนกข้างนะคะอยู่ในงานเลี่ยมข้างเปิดหน้าเปิดหลังไปให้แบบนี้นะคะพี่ๆขาเป็นพระเนื้อผงนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 16รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 17 นะคะจะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อว่านนะคะพี่ๆขาลองรับชมและพิจารณากันดูสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะคะสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้หรือพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์ก็สามารถโทรเป็นเบอร์เข้ามากันได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 17รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 18 นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆขาเลี่ยม เปิดหน้าเปิดหลังไปให้แบบนี้นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 18 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 19 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาทนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้นะคะพี่ๆเป็นพ.ศ. 2521 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 19 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 20 นะคะพี่ๆขารายการที่ 20 จะเป็นเหรียญรูนะคะพี่ๆขา รายการนี้เป็นรายการที่ 20 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 21 รายการที่ 21 จะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆขา ใต้ฐานก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดกันยังไงสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 21 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 22 รายการที่ 22 นะคะพี่ๆขาจะเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่เผือกนะคะพี่ๆขานี่นะคะจะเป็น รูปหล่อลอยองค์หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 22 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่
โทร 0969017881
23 นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆขาเป็นเนื้อโลหะนะคะน้องจับดูแล้วมีน้ำหนักนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 23 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 24 นะคะจะเป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะคะเป็นเหรียญทองแดงนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะลองรับชมกันดูนะคะเป็นพ.ศ. 2513 นะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดตรงปกทุกองค์ทุกรายการพี่ๆท่านใดที่ได้ไปน้องรับประกันได้เลยว่าถูกใจแน่นอนนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 24 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 25 นะคะจะเป็นพระนางพญาเนื้อดินอกนูนนะคะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบฝังเพชรไปให้พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะพี่ๆขา นี่นะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 25 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 26 รายการที่ 26 นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระกิ่งฐานเรือวัดสุทัศน์นะคะพี่ๆขานี่นะคะเป็นพระเปลือยๆสวยๆแบบนี้นะคะใต้ฐานตรงนี้มีรอยตัดด้วยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 26 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 27 นะคะพี่ๆขาจะเป็นรูปหล่อลอยองค์นะคะหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆขามาอยู่ในงานกระเช้าแบบนี้นะคะพี่ๆน้องเปิดอยู่ที่รายการละ 250 รวมส่งนะคะจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 27 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 28 นะคะจะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆขา พิมพ์หลังเตารีดนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่28นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่29ค่ะ รายการที่29จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะเป็นเหรียญทองแดงนะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะเป็นพ.ศ. 2470นะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่29รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่30นะคะพี่ๆขา รายการที่30จะเป็น อันนี้เขา
ใช่ไม่มีตาแดง
เป็นพระง่างตาแดงนะคะพี่ๆขาลองรับชมกันดูนะสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะคะสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องกันได้เลยนะคะพี่ๆขาจะเป็นพระง่างตาแดงนะคะรายการนี้เป็นรายการที่30รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่31นะคะพี่ๆขาน้องขออนุญาตซูมนิดนึงนะคะจะได้รับชมกันแบบชัดๆนะคะรายการที่31จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะเป็นเหรียญทองแดงนะพี่ๆขาด้านหลังก็จะเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะตรงปกทุกองค์ทุกรายการพี่ๆท่านใดที่ได้ไปน้องรับประกันได้เลยว่าต้องถูกใจแน่นอนนะคะรายการนี้เป็นรายการที่31รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่32จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นาคปกนะคะพี่ๆขา เป็นพระเปลือยๆแบบนี้นะคะสวยๆกันเลยทีเดียวนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่32รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่33รายการที่33นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระกิ่งปาวเลศนะคะเป็นพระเปลือยๆนะคะพี่ๆขาลองรับชมกันดูนะสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะคะสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆใต้ฐานตรงนี้นะคะจะเป็นกิ่งทองใบหยกนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่33รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่34นะคะจะเป็นพระง่างตาแดงนะคะพี่ๆน้องเปิดอยู่ที่รายการละ250รวมส่งนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ทั่วไทยนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่34รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่35จะเป็นพระท่ากระดานนะคะเป็นเนื้อโลหะนะคะน้องจับดูแล้วมีน้ำหนักนิดนึงนะคะพี่ๆขาตรงนี้ก็แปะแผ่นทองไปให้ด้วยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่35รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่36นะคะจะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคันนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะตรงปกทุกองค์ทุกรายการพี่ๆลองรับชมกันดูสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้หรือพี่ๆท่านใดนะคะที่ไม่สะดวกแอดไลน์ก็สามารถโทรเข้ามาเป็นเบอร์ได้นะคะสนใจถูกใจติดต่อเข้ามานะคะช่วยแจ้ง EP แจ้งรายการน้องกันด้วยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ 46 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 37 รายการที่ 37 นะคะพี่ๆขาจะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นพระเปลือยๆแบบนี้นะคะพี่ๆขาถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดหรือให้รับชมเร็วเกินไปยังไงต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 37 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 38 รายการที่
บางทีเราไม่รู้เราไม่เข้าใจ
38 นะคะพี่ๆขาจะเป็นพระพิฆเนศนะคะพี่ๆเป็นพระเปลือยๆแบบนี้เลยนะคะ ลองรับชมกันดูนะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 38 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 39 นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญ รายการที่ 39 นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ เป็นเหรียญอัปปาก้าลงยานะคะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะคะ ได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 39 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 40 นะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะ เป็นเหรียญทองแดงนะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกไปให้ด้วยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 40 รายการต่อไปกันเลยนะคะพี่ๆขาเป็นรายการที่ 41 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะ ตรงปกทุกองค์ทุกรายการลองรับชมกันดูน้องฝากพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆของช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 41 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 42 นะคะ จะเป็นหลวงพ่อโสธรพิมพ์2หน้านะคะพี่ๆขาสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะ ติดต่อน้องเข้ามากันได้เลยนะจ๊ะรายการนี้เป็นรายการที่ 42 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 43 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เป็น อันนี้น่าจะเป็นเหรียญอัปปาก้านะคะพี่ๆขาเป็นพ.ศ. 2512 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 43 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 44 จะเป็นเหรียญร5นะคะเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นช้างสามเสียนนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 44 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 45 จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนั่งช้างนะคะพี่ๆขา เป็นเนื้อโลหะนะพี่ๆน้องจับดูแล้วมีน้ำหนักนิดนึงนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 45 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 46 นะคะ จะเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ๆขาเป็นพระเปลือยๆแบบนี้นะคะ ถ้าให้รับชมภาพไม่ชัดกันยังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะพี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะ หรือพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาเป็นเบอร์ได้เลยนะ ช่องทางการติดต่อของน้องก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะ เบอร์โทรเป็น 093 270 1982 ID Line ก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็น 093 270 1982 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 46 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 47 นะคะ เป็นรายการนี้เลยค่ะ จะเป็นพระขุนแผนอุ้มนางนะคะ พี่ๆขาเป็นพระเนื้อผงนะคะเลี่ยมกรอบไปให้เปิดหน้าเปิดหลังไปให้แบบนี้นะคะ พี่ๆได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 47 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 48 รายการที่ 48 จะเป็นเครื่องรางเบี้ยแก้นะคะ แปะแผ่นทองไปให้ด้วยนะคะ พี่ๆขา ลองรับชมกันดูนะคะ สนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะ ติดต่อน้องเข้ามากันได้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ 48 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 49 รายการที่ 49 นะคะ พี่ๆขาจะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงพ่อหันนะคะ พี่ๆขาวัดบางปลาร้านะคะ เป็นเหรียญรุ่น 2 เป็นพศ 2536 นะคะ พี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 49 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 50 นะคะ พี่ๆขาจะเป็นสมเด็จนะคะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ พี่ๆด้านหลังก็จะเป็นพญาครุฑนะคะ พี่ๆขาเป็นพญาครุฑของร5นะคะ อ่ะน้องขออนุญาตปิดรายการที่ 50 เป็นรายการสุดท้ายของ EP นี้นะคะ พี่ๆขาวันนี้นะคะ น้องมีพระเครื่องพระบ้านหลากหลายรายการมาแบ่งปันพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะ จะเปิดอยู่ที่รายการละ 250 รวมส่งนะคะ จะส่งให้ฟรีทุกองค์ทุกรายการเลย ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ก็ยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะคะ พี่ๆขาสามารถโทรเบอร์เข้ามาหรือแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะคะพี่ๆ น้องฝากพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆ ของช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ๆขาน้องก็ต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ